สวัสดีครับพี่เพชรครับ
สวัสดีครับ
แม่มาค่ายซุปเปอร์บอนทั้งทีก็มาเจอพี่เอกของค่ายครับ
ครับผม ครับ
สอบถามคู่นิดนึงนะครับทางด้านของพี่น้องโอกับรถถัง ซึ่งไฟต์นี้แน่นอนพี่เพชรก็ก็เรียกว่าคุมเข้มเป็นพิเศษเลยสำหรับพี่น้องโอ
ครับผม
พี่เพชรมองเกมคู่นี้ยังไงบ้างครับ
จริงๆ คู่นี้เป็นคู่ที่สนุกแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็เบียดเบียดนะครับเพราะความที่รถถังก็เด็กหนุ่มกว่าแข็งแรงด้วย แล้วก็ห้ายกด้วยส่วนน้องโอก็ฝีมือ skill นะครับอ้อก็เดินก็ได้ก็ถอยก็ดีนะครับ ก็มองว่าห้ายกเนี่ยเกมอาจจะเป็นรองรถถังนิดหน่อยเรื่องความแข็งแรงความสดเนาะแต่เราก็ฟิตซ้อมเตรียมที่เป็นอย่างนี้ก็น้องโอมีการเตรียมตัวตั้งแต่การกินการนอนการฝึกซ้อมอย่างการ test ทุกอย่างเป็นระบบหมดเลยก็ถือว่าเราเตรียมพร้อมไปสู้ห้ายกห้ายกอยู่แล้วห้าหกยกเนี่ยคือต่อยสบายเลยน้องโอบอกว่าไม่หมดแน่นอนแข็งแรงแน่นอนแล้วก็แต่ว่าน้องโอมีการเตรียมการ defend คือการแก้เกมเป็นอย่างดีต้องบอกว่าสนุกครับสนุก
พี่เอกมองเอ่อทางด้านของพี่น้องโอเนี่ยแน่นอนถ้าพี่เพชรก็มองว่าอาจจะเป็นรองในเรื่องของ
ความสด
ร่างกายความสดตรงนี้นะ
ใช่ความแข็งแรงใช่ครับ
แล้วในลูกไหนที่ โดยส่วนตัวของพี่เพชรมองว่าน่าจะได้เปรียบรถถัง
จริงเอ่อจริงๆอ่ะรถถังบอกว่าเป็นนักมวยที่ฉลาดมาก ป้องกันตัวเก่งมากแต่ก็อย่าลืมว่าทางเราอ่ะก็ฉลาดไม่แพ้กันแล้วก็น้องโอมีประสบการณ์ค่อนข้างสูงน้องโอเป็นมวยฝีมือที่ชกยากมากฉลาดมากแล้วก็สามารถออกได้ทั้งสองการ์ดต่อยซ้ายก็ได้ต่อยขวาก็ได้ฉะนั้นเราก็จะสามารถใช้ skill ในการเอาต่อยแล้วก็ในการเหลื่อมไปเรื่อยๆครับ
อืม ส่วนตัวพี่เพชรมองว่าคู่นี้มันมีโอกาสที่จะไม่ครบยกไหมลึก
จริงๆมองว่าไม่น่าครบยกนะครับเพราะว่าต้องบอกว่ารถถังอะหนักมาก
ๆครับ
แต่เราก็หนักเช่นกันถ้าถ้าย้อนไปตามสถิติเนี่ยน้องโอเนี่ยปิดเกมน็อกคู่ต่อสู้ค่อนข้างเยอะน้องโอมันหนักมากหมัดคมมากรถถังก็หนักและคมเหมือนกันต้องบอกว่าคู่นี้ก็ใครพลาดก็ก็ก็หล่นนะใช่ไหมครับเนาะ
ในฐานะที่พี่พี่เพชรค่อนข้างที่จะคุมเข้มเรื่องของสภาพร่างกายพี่โอนะแล้วก็ลดมาต่อยในรุ่นร้อยสามห้าเนี่ยน่าจะเป็นไฟที่สาม เรื่องของอาวุธพอลดมามันมีผลหนักเบาอะไรขึ้นเพิ่มขึ้นลดลงไหมครับพี่โอ
จริงๆแทบไม่ได้มีผลกับน้องโอเลยเพราะน้องโอเป็นคนที่ค่อนข้างมีวินัยในเรื่องการพักผ่อนพักผ่อนดีมากนอนดีมากกินดีมากแล้วก็ฝึกซ้อมดีมากตามตารางเป๊ะๆเลยต้องบอกว่าน้องโอเนี่ยน้ำหนักไม่ได้มีปัญหาเลยต้องบอกว่าตอนนี้น้ำหนักน้องโอสบายชิวๆเลยคือสบายมากไม่ได้มีปัญหาฉะนั้นเรื่องของความคล่องตัวอาวุธความหนักก็ยังเหมือนเดิมครับตามตารางเป๊ะๆครับ
อ่าจริงๆก็ มันเป็นศึกสายเลือดเนอะพี่เพชร
ครับผม
ลำบากใจจริงๆรักพี่เสียดายน้องแต่ยังไงก็
ครับผม ใช่ครับ
ยังเชื่อมั่น
ครับผมก็จริงๆก็ก็ก็รักพี่เสียก็เชียร์เพราะรถถังก็ก็น้องโอก็น้องแต่ว่าสุดท้ายนะทุกคนก็อยากเป็นแชมป์ใช่ไหมครับน้องโอก็อยากเป็นแชมป์ในวัยที่ใกล้จะสี่สิบแล้วรถถังก็เป็นเด็กหนุ่ม
ส่วนตัวเพชรก็
ชื่อเสียงนะก็อยากเป็นแชมป์อยู่แล้วเพราะว่าสุดท้ายทุกคนก็ต่างคนต่างทำหน้าที่ก็ทำหน้าที่ดีสุดครับทั้งคู่ครับ
ข้ามมาที่คู่เอกบ้างซุปเปอร์บอนกับโนอิริ
ครับผม ครับ
พี่เพชรมองยังไงคู่นี้
จริงๆต้องบอกว่าซูเปอร์บอนเนี่ยเป็นคนที่ครบเครื่องนะครับหมัดก็ดีอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ก็ป้องกันตัวดีมาก
ครับ
ต้องบอกว่าครบเครื่องกว่าคู่ชกคือโนอิริใช่ไหมครับ
ครับผม
โนอิริก็จะมีการเตะขา calf kick นะครับแล้วก็เป็นการใช้หมัดส่วนใหญ่ส่วนซูเปอร์บอนเนี่ยก็เป็นการ defense จังหวะสองค่อนข้างดีซูเปอร์บอนเตะดีเข่าดีป้องกันตัวดีผมมองว่าสุดท้ายน้องโอเอ่อซูเปอร์บอนเนี่ยจะค่อนข้างได้เปรียบเรื่องของประสบการณ์เพราะซูเปอร์บอนเนี่ยต่อยคิกบ็อกซิ่งมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ฉลาดกว่า แล้วก็หนักกว่าด้วย ครับผม
เชื่อว่าวันนั้นก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่พี่เพชรมีโอกาสจะไม่ครบยกไหม
ผมมองว่าเผลอๆโดนก้านคอไอ้ซูเปอร์บอนนะซูเปอร์บอนเตะก้านคอเร็วมากเร็วจริงๆครับเวลาซ้อมกันเตะเร็วมาก เผลอๆในมีมีนับมีน็อกเห็นแน่นอนครับ
แต่จะว่าไปนี่ซูเปอร์บอนก็หยุดไปประมาณสิบเดือนนะถ้าเป็นคิกบ็อกซิ่งประมาณปีครึ่งโดยส่วนตัวที่เป็นนักกีฬาพี่คิดว่ามันมีผลไหมหยุดยาวๆแบบนี้
<laughs> ใช่ <laughs> จริงๆมันมีผลไหมมันก็มีผลนั่นแหละครับเนาะถ้าถ้าพูดตามความจริงแต่ว่าสุดท้ายนะเราก็พยายามฝึกซ้อมแล้วก็เตรียมตัวไปอย่างดีแล้วก็พยายามฝึกซ้อมให้หนักแล้วก็พักผ่อนให้ดีสุดท้ายก็ก็ ต้องบอกว่าเรามีการเตรียมพร้อมเป็นอย่างดีครับผม
อืมอีกคู่หนึ่งเป็นคู่ที่พี่เพชรก็เคยต่อยมาละยูกิโยสะ
ครับผม โยเกะ
กับซุปเปอร์เล็ก
ครับผม
อ่ะพี่เพชรเป็นไงคู่นี้
ต้องบอกว่ายูกิเป็นนักกีฬาที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับแล้วก็ต่อยในบ้านด้วย กองเชียร์ก็เยอะด้วยฉะนั้นแต่ผมว่าส่วนตัวซุปเปอร์เล็กเนี่ย ค่อนข้างจะไม่ดีมากกว่าผมเพราะซุปเปอร์เล็กเนี่ยยังแข็งแรงกว่าสดกว่าหนุ่มกว่าแล้วก็ต่อยบ่อยกว่าผมใช่ไหมครับ ความทนทานก็ดีกว่าผมใช่ผมมองว่ายูกิไม่น่าจะทำอะไรซุปเปอร์เล็กได้ผมว่าซุปเปอร์เล็กอะ แข็งแรงกว่าแล้วก็สามารถเตะขวาเนี่ยแหละขวาเนี่ยสามารถเอาชนะคะแนนได้อย่างขาดลอยเลย
อืม
ครับผม
จะมีโอกาสถึงถึงนับถึงน็อกไหมคู่นี้พี่
จริงๆผมว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยเตะเตะเตะขวาเก่งน่าจะเก็บสกอร์แบบไปเรื่อยๆน่าจะ
ครับ
ไปเก็บเก็บสกอร์ไปเรื่อยๆครับ
ในฐานะที่พี่เพชรเคยต่อยกับยูกิมาแล้ว
อือ
นอกจากที่ลูกเตะขาของเขาเนี่ยพี่เพชรคิดว่าเขามีอาวุธอื่นๆที่จุกจิกน่ากวนใจอื่นๆอีกไหม
จริงๆผมมองว่าลูกเตะขาก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นแต่อาจจะเพราะว่าคนไทยใช่ไหมครับเราไม่เคยเจอลูก calf kick มาก่อน
ครับ
เราเคยเจอแต่คนที่เตะเตะขาเจาะยางใช่ไหม
ครับ
เราก็เลยไม่เคยเจอ calf kick อย่างผมเนี่ยไม่เคยเจอเจอ calf calf kick มาก่อน ถามว่าเจ็บไหมมันมันก็ไม่เจ็บแต่ว่าเวลามันโดนไปเรื่อยๆครับ
อืมสะสม
สะสมไปเรื่อยๆเนี่ยมันขามันก็เริ่มแบบอ่อนเปลี้ยเพลียแรงมันกับขามันช็อตไปเรื่อยๆแบบเนี้ยครับแต่ถามว่าเจ็บขนาดไหนผมมองว่าเจ็บแต่ก็ยังสามารถทนได้ แต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับกับซุปเปอร์เล็กเนี่ยผมว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยยังเด็กกว่าผม ความแข็งแรงก็มากกว่าอึดกว่าทนกว่าผมว่าสำหรับซุปเปอร์เล็กเนี่ยสามารถทนได้สบายครับ
มันก็มีแฟนมวยบางส่วนนะพี่เพชรที่มองว่าวันนั้นเนี่ยถ้าเกิดพี่เพชรไม่พลาดเนี่ย เกมลูกเกมต่างมันก็น่าจะเป็นของพี่เพชรด้วยแล้วในอนาคตพี่ว่าพี่เพชรยังคาใจอยากแก้มืออีกสักครั้งหนึ่งไหมกับยูกิ
จริงๆจริงๆจริงๆกับผมอะส่วนตัวผมอะครับก็ ก็แค่อยากชกมวยครับจริงๆก็ต่อยใครก็ได้ตอนนี้ก็ก็ไม่ได้โฟกัสอะไรเยอะแล้ว ก็คิดว่าแค่ได้มีโอกาสชกมวย ผู้ใหญ่ให้โอกาสได้ชกมวยก็ถือว่าก็ก็ก็โอเคแล้วจริงๆอ่ะชกใครก็ได้ครับ ก็กะยูกิอีกสักรอบก็ก็จะยินดีมาก หรือว่า
อืม
ถ้าไม่ใช่ก็กะกับใครก็ได้ครับ
แต่ตอนนี้พี่เพชรก็ทำร่างกายเรื่อยๆรอรายการอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ก็ก็ซ้อมไปเรื่อยๆครับ
พี่เพชรเดินทางไปเชียร์พี่โอกับบอลด้วยไหมเนี่ย
ใช่ครับผมก็ไปพร้อมกันครับ
ไปด้วยเหรอพี่
วันที่สิบเอ็ด
โอ้
เดือนเอ่อพฤศจิกาครับผม
โอเคพี่เพชรฝากอะไรถึงแฟนมวยที่รอชมรอรอเชียร์แล้วก็รวมถึง
ก็ยังไงก็ฝากแฟนคลับทุกคนนะครับ
เอฟ ซี พี่เพชรด้วยครับ
ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจกับคนไทยนะครับ นักกีฬาทุกคนที่ก็ไปต่อยที่ญี่ปุ่นด้วยนะ เพราะว่าเราก็เป็นทีมเยือนใช่ไหมไปเจอเจ้าบ้านก็ไงก็ฝากเชียร์ส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยทุกคนนะครับ
โอเคขอบคุณครับพี่เพชรครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไม่ต้องตกใจนะ เทรนเนอร์ผมเวลาสืบแล้วก็จะโชว์
ฝากติดตามช่องดูมวยด้วยนะคะ